ฉบับต่อไปเลยครับคุณซูซี่ครับ
มาถึงฉบับสุดท้ายนะคะ จากคุณผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นคนเรียนหนังสือเก่งตั้งแต่เด็ก และขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัย แต่ก็มีเหตุการณ์ที่น่าเสียใจก็คือ เธอมีสัมพันธ์กับแฟนแล้วไปตรวจเลือดนะคะ พบว่าเธอติดเชื้อเอดส์ แต่แฟนไม่ได้ติดเชื้อ ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นจากการที่เธอเคยไปทำแท้ง ขณะนี้เธอและแฟนทำใจได้แล้ว แต่มีคำถามจะปรึกษาคือ เธอควรจะบอกกับพ่อแม่และน้องชายให้ทราบเรื่องนี้ดีไหมคะ และถ้าควรบอกควรจะบอกด้วยวิธีใด จึงจะทำให้พวกเขาเสียใจน้อยที่สุด และยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นได้ และคำถามสุดท้ายก็คือ เธอควรจะดูแลตัวเองอย่างไร เพื่อจะได้มีชีวิตให้ยืนยาวที่สุด และจะปฏิบัติตัวอย่างไรกับผู้อื่น โดยเฉพาะแฟนของเธอ เพื่อจะป้องกันไม่ให้เขาติดโรคจากเธอคะ
กรณีแท้งเถื่อนนะครับอันนี้เนี่ย อันตราย
อืม
แท้งเถื่อนนี่มันอันตรายเยอะนะแต่อันตรายที่ว่าทำให้แพร่เอดส์นี่ไม่ค่อยมีใครพูดกัน นะครับ
แต่มันเป็นไปได้
เป็นไปได้ครับเพราะว่าเครื่องมือเนี่ยเวลาทำแท้งนี่นะครับเครื่องมือที่ใช้ดูดหรือขูดก็แล้วแต่มันจะไปสัมผัสเลือด ของคนคนหนึ่งแล้วถ้าไม่ได้มีการฆ่าเชื้อเนี่ยแล้วเอามาใช้กับอีกคนหนึ่งนะแล้วไปสัมผัสเลือดของอีกคนหนึ่งเนี่ยมันมันแพร่ได้แน่ๆ นะครับ
แต่โดยปกติมันก็อย่างน้อยก็ต้องเอาไปล้างเอาไป
ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าผมฟังดูคล้ายๆกับว่าแต่เขาคงไม่ได้คือถ้าไม่ได้ไปทำในสถานบริการทางแพทย์ที่ถูกตามกฎหมายเนี่ย
เช็ดเอาไป ครับ ฮะ
อาจจะไม่ได้มองเรื่องของการทำความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญ
อ๋อ
นะครับหรือถ้าล้างแล้วเนี่ยแล้วไม่ได้ฆ่าเชื้อ นะฮะธรรมดา
แค่ล้างเฉยๆ
ล้างธรรมดานี่ไม่พอนะครับต้องอบฆ่าเชื้อหรือไม่ก็ต้องแช่ในน้ำยา
โอ้โห อือหือ
กรณีเช่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรายแรกเลยนะที่ผมได้ยินนะนะครับแต่ว่าไม่ใช่จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับเกิดขึ้นได้คือพ่อแม่จะบอกดีไหมพี่น้องจะบอกดีไหมเนี่ย
อืม อืม
ในตอนนี้สำหรับประเทศไทยเนี่ยบอกได้ สำหรับต่างประเทศเนี่ยต้องระวัง
เอ๊ะมันต่างกันยังไง
ถามว่าทำไมต่างกันเพราะว่าประเทศไทยตอนนี้ความยอมรับของผู้ติดเชื้อที่อยู่ในสังคมเนี่ยสูงมาก
เออ อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
นะครับ ก็คือว่าคนติดเชื้อยังสามารถทำงานได้ตามปกติ
อืม
ไม่ได้มีการรังเกียจนะครับอันนั้นถ้าสังคมเป็นขนาดนั้นแล้วเนี่ย ไม่น่าเป็นห่วงเลยบอกใครก็ได้
อืม
แต่ถ้าเราไม่แน่ใจเพราะประเทศไทยที่ผมพูดเนี่ย มันยังมีความแตกต่างระหว่างจังหวัด นะมีข่าวว่าคนติดเชื้อมาพักที่จังหวัดนนท์และถูกไล่ออกแต่ว่าคนนั้นไปอยู่เชียงใหม่อยู่ได้
อืม
นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วแต่ว่าสังคมมีความเข้าใจได้ขนาดไหน
ครับ
นะครับถ้าสังคมที่เขา รณรงค์เรื่องเอดส์ด้วยกันเยอะแยะเลยนะหมายถึงร่วมมือกันเนี่ยเขาจะเข้าใจและอยู่ได้กรณีอย่างนี้ถ้าถ้าผมประเมิน
อืม
ว่าสังคมอาจจะยังไม่ค่อยยอมรับผมก็ยังไม่บอกใครบอกแค่แฟนก็รู้แล้วพอแล้ว
อืม
นะไม่อยากให้คนอื่นเข้ามากลุ้มกับเราแล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าบอกแล้วมีประโยชน์ นะครับว่าเออบอกแล้วทำให้เราสบายใจ นะครับว่าเราไม่ได้เครียดกับการปกปิดนะครับเราก็บอกแต่บอกนี่ให้บอกในวงใกล้ชิดนะครับ
ครับ
อย่าอย่าไปเที่ยวเปิดเผยกับใครกับใครถ้าถ้าเราไม่แน่ใจเรื่องผลกระทบ นี่ถามว่าแล้วปฏิบัติตัวเองยังไง
เออ
ก็ถ้าอย่างผมฟังดูแล้วก็เหมือนก็ถ้าทำใจได้ถ้าทำใจได้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ได้ยืดอยู่ได้อยู่อยู่ได้ยืดอยู่ได้นาน
ครับ
เพราะว่าเชื้อเอดส์เนี่ยมันอยู่ได้เป็นเจ็ดปีสิบปีหรือสิบสี่ปี
อืม
นะครับอย่างน้อยนะครับแล้วก็ในช่วงนั้นไม่มียานะแต่ถ้ามียาจะอยู่ได้ยืดขึ้นอีกอย่างเช่นยาค็อกเทลอะไรสามตัวนี่นะครับ
โอ้ ครับ
คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้ถูกส่วนออกกำลังกายตามสมควรนะครับอะไรเป็นต้นและถ้าถามว่า เขาจะควรจะกินยาไหมเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ดูจากสุขภาพเขาแล้วยังไม่จำเป็นต้องกินยานะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยให้ไปตรวจ เขาเรียกตรวจเม็ดเลือดขาวดู ถ้าเม็ดเลือดขาวสูงกว่าสองร้อยนี่ไม่ต้องไม่ต้องกินยา ส่วนใหญ่คนที่จะป่วยหรือแสดงอาการเม็ดเลือดขาว
อืม
ที่เรียกว่า T cell เนี่ยนะหรือว่าเม็ดเลือดเม็ดน้ำเหลืองเนี่ย
อืม T cell อ่าครับ
ที่เรียก T cell เนี่ยก็มี T cell ประเภทหนึ่งเรียก ซี ดี สี่ เนี่ยก็จะจะต่ำกว่าสองร้อยถึงถึงตอนนั้นเนี่ย สุขภาพไม่ดีแล้วนะ
อืม
นี่ถามว่ากับแฟนทำยังไง นี่ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับที่ว่า
เออ
ค่ะ
ตัวเอง ติดเชื้อแล้วแฟนไม่ติดซึ่งเกิดขึ้นได้ นะในที่โรงพยาบาลใหญ่ของประเทศไทยนะศิริราชเนี่ยเขาเคยตรวจหญิงมีครรภ์นะครับ
แต่
ครับ
แล้ว
โอกาสอย่างงี้ที่แฟนยอมรับมีสูงไหมคะ คือผู้หญิงติดผู้ชายไม่ติดเนี่ย
ความรักทำอะไรได้ทุกอย่าง
มัน <chuckles> อืม
นะครับความรักความรักทำอะไรได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าเราเองเราต้องเข้าใจ
ความรักอืม
ว่าการยุ่งด้วยกันเนี่ยวันนี้ไม่ติด พรุ่งนี้อาจจะติดได้ ถ้าสามีภรรยารักกันจริงนะครับ ออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าคนหนึ่งไปติดมาอย่างผู้หญิงติดมันก็ไม่สามารถแพร่ไปสู่ผู้ชายได้ง่ายๆนะครับจากผู้หญิงไปผู้ผู้ชายเนี่ยยากกว่าจากผู้ชายไปผู้หญิง นึกออกไหมฮะเพราะว่าลักษณะของสรีระมันเป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยอย่าไปหวังเสี่ยง นะครับว่าเออเนี่ยเคยยุ่งด้วยกันมามันไม่ติดตอนนี้มันก็คงไม่ต้องห่วงอขอให้เริ่มระมัดระวังตัวตั้งแต่วันนี้นะครับใช้ถุงยางอนามัยครับทุกครั้ง
โอ้อายุนะยังสาวยี่สิบเอ็ดยังเด็กอยู่เลย